ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจยทุกท่านนะครับวันนี้จะมารีราวิวตัวละครนะครับที่ชื่อว่าชื่อว่าอะไรวะกัปตันโรเจอร์มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะดูก่อนใช่หรือเปล่ากัปตันโรเจอร์นะครับอ่าก็ โซนด่านที่ผมนั้นจะรีวิวนะครับก็คงจะเป็นด่านเดิมเพิ่มเติมคือไม่เป็นไหนนะครับ <c oughs> นั่นก็คือถนนชิงเจ้านะครับด่านคือด่านที่ผมจะรีวิวนะครับงั้นเราก็รู้สึกว่าตัวนี้มันจะล็อกอินแค่ประมาณสี่หรือห้าวันนี้แหละห้าวันนะครับและมีอาวุธเทพองเข่าด้วยนะก็เอาใจสายฟีนไปเลย งเราไปเข้าดา่านถนนชิงเจ้าวันนี้กว่านะครับก็จะได้รีวิวให้ดูกันเลย <c oughs> ก็คลิปนี้นะครับผมก็จะไม่บรรยายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังแทนครับ DJ, ¡Suscríbete al canal! See you. เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิวตัวกับตันโรเจอร์นะครับก็ก่อนจากกันนะครับผมก็ฝากชมรมไว้ชมรมหนึ่งนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ที่1เด็กนีเลียนนะครับชื่อชมรมว่าออกซีทีมนะครับก็ตอนนี้เหลือที่ว่างอีก4คนเท่านั้นนะครับรับพลังลบ1 0 0 0 0แสนขึ้นไปนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณครับ